มาดูตัวอย่างแรกเลยนะครับ จงหาความเร่ง จงหาความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลาง หาความเร่ง ความเร่งก็ตัว A แน่นอนเลยครับ นี่ ของวัตถุที่เคลื่อนที่เป็นวงกลมรัศมีนะครับ รัศมีก็ตัวอะไร ตัว R นะครับ หรือว่า R ใหญ่นะ แล้วแต่ ด้วยอัตราเร็วตัว V ครับ และหากมวลที่เคลื่อนที่มีขนาด มวลคือตัว M นะครับ จงหาแรงด้วย อ้าว หา 2 ตัวนะครับ หา F ด้วยนะครับ อ้าว ข้อนี้มีเฉลยมาให้นะครับ เอ๊ะ ทำยังไงถึงจะทำให้ได้เหมือนกับที่เขาเฉลยมา หาตัว A ก่อนนะครับ แล้วก็จัดการเลยนะครับ A มีตัว V ใช่ไหม A เท่ากับ V กำลังสองส่วน R ครับ ก็จะเขียนยากเลยนะ V ก็ 20 นะครับ เป็น 400 นะครับ เอาที่เขียน R ทำไมเนี่ย 400 หาร 8 ครับ ได้ 50 ง่ายมาก เมื่อเราได้ A นะครับ เราก็จะง่ายขึ้น F จะกับ MA ก็จะกลายเป็น อะไรล่ะ M ก็คือ 5 ใช่ไหมครับ A ก็คือ 50 ใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็น 250 นะครับ นิวตัน อันนี้เมตรต่อวินาที ยกกำลังสองนะครับ ง่ายมาก เพียงแค่คุณจำสูตรได้นะครับ ที่เราใน EP 3 อ่ะจำให้ได้แล้วก็จะทำได้เลยนะครับ ง่ายๆ โอเค ต่อกันที่ EP ที่ 5 นะครับ